จบแบบไหน เอฟเอ ฟันธงแล้ว ประเด็นฮาลันด์ทุ่มบอลใส่หัวกาเบรียล เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่โดนลงโทษย้อนหลัง กรณีขว้างบอลใส่หัวกาเบรียล มากัลเญสกองหลังของอาร์เซนอลในเกมที่ทั้งสองทีมเสมอกัน 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จอห์น สโตนยิงประตูตีเสมอในนาทีที่ 90+8 ช่วยให้แชมป์เก่าตามตีเสมอแบบหวุดหวิดทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามฮาลันด์ตกเป็นประเด็นเกี่ยวกับการกระทำที่ไม่เหมาะสม โดยในระหว่างการเฉลิมฉลองประตูของสโตนนั้น หัวหอกชาวนอร์เวย์หยิบบอลขึ้นมาแล้วทุ่มใส่หัวกาเบรียลที่หันหลังเอาเสื้อคลุมหน้าด้วยความผิดหวังอยู่ แต่ล่าสุด เอฟเอ ยืนยันว่าหัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่โดนลงโทษย้อนหลังแต่อย่างใด ฮาลันด์ยังมีจังหวะพุ่งเข้าชนใส่โทมัส ปาเตทันทีที่อาร์เซนอลเขี่ยบอลเริ่มเกมใหม่หลังจากที่สโตนทำประตูได้อีกด้วย กองหน้ารายนี้มีการกระทบกระทั่งกับกาเบรียลและไมลูอุส อาเครีดาวรุ่งของอาร์เซนอลที่ถูกส่งลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในฐานะตัวสำรอง อดีตกองหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังถูกจับภาพได้ว่าพูดคุยกับมิเกล อาร์เตต้าหลังจบเกม โดยบอกกับผู้จัดการทีมชาวสเปนว่าเจียมตัวด้วย อย่างไรก็ตามช่วงกลางสัปดาห์นี้ฮาลันด์ได้รับอนุญาตกลับนอร์เวย์เพื่อร่วมงานศพคนสนิทของครอบครัว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ